ครับสวัสดีครับพบกับผมเอกสุวิชัยบ้านแพ้วนะครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใกล้จะ หมดจริงๆและหมดฤดูกาลมะม่วงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ต้นมะม่วงนี่หลังการเก็บเกี่ยวแล้วมัน จะ มีผลยังมี อาการยังไงบ้างนะครับก็สำหรับต้นที่แบกมาหนักๆเนี่ยถ้าสมมติเราเก็บมา ได้สัก พักต้นไปได้15วันแล้วนะเก็บเกลี้ยงเลยเก็บเกลี้ยงเลยแบบ เกลี้ยงเลยมันก็จะ แตกใบนะครับ ได้15วันแล้ว ก็ แตกใบกระชูดกระฉีดเลย <laughs> เลยนะครับก็ใบชุดนี้ก็สะสมไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าต้นมันไม่ได้ โทรมมากเราสามารถทำชุดนอกฤดูต่อได้แต่ถ้าต้นไหนโทรมๆนี่เราก็ต้อง พักแหละ จะเห็นว่าแบบบางต้นนี่ก็คือ ยัง น็อกอยู่นะครับ มันยังไม่ ฟื้นตัวไม่ดีมากครับก็เดี๋ยวมันก็จะมีการ ฉีดกระตุ้น เก็บลง เก็บลงไว้ <laughs> เก็บลง เดี๋ยวก็จะมีการ ฉีดกระตุ้นนะครับบำรุงใบแล้วก็สำหรับต้นที่โทรมมากๆก็จะตัดแต่งหนัก ไปทีหนึ่งครับ แต่ต้นอย่างต้นตัวเนี้ยยังเป็นต้นใหม่อยู่ก็ เดี๋ยวเตรียมทำนอกฤดูเลย นะครับ แต่งพุ่มให้มันโปร่งๆ ก็แปลงนี้เป็นแปลงใหม่นะครับก็ยังต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นที่ ใบฟื้นแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยระยะใบที่มัน เพิ่งจะตองๆเนี้ยเห็นปะ เรายังไม่สามารถที่จะ ราดพวกแพ็คโคได้เลยนะต้องรอ ช่วงใบเพลาดไปแล้วนะ ค่อยราดไม่งั้น ราดไปตอนนี้เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ก็คือใบมันจะ เล็กๆอ่ะ ก็ต้อง เดี๋ยวต้องทำใหม่เพราะว่าใบเล็กเนี่ยก็จะมีผลต่อดอกนะครับช่อดอกที่ เกิดออกมาในช่วง ใบเล็กอ่ะ ใบมันเล็กๆก็จะไม่สมบูรณ์ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ใบสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยทำดอกนะครับ ประมาณนี้ครับ นี้ก็ ไปแล้ว